ไปแล้วครับ ไปไหมครับ พี่จรุน โอ้หญิงครับมนเทียนพาพี่ครับมา โอ้ไปแล้วครับโอ้ไม่ทัน โหเยอะมากครับไปไปไป นำอยู่นะในดงดอกไม้
นั่นถูกต้องเลยค่ะ
โอ้ มาไกลเลยครับจากมุกดาหารนะครับ
ครบค่ะ
ครบเลยนะครับวันนี้
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยเลยนะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งาน หนึ่งร้อย ปี โรงเรียนบ้านอำนาจครับ
สวัสดีครับผมศักดิ์ครับวันนี้มางาน เดินวิ่งมินิมาราธอนดอนพยอมสัมพันธ์นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้ก็เป็นการจัดงานเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยปีของโรงเรียนบ้านอำนาจนะครับแต่ปัจจุบันก็คือนี่แหละที่นี่ครับก็คือดอนพยอมเป็นโรงเรียนเทศบาลอำนาจนะครับวันนี้มา แข่งขันกันนะเป็นงานแข่งขันนะครับระยะ สิบจุดห้า กิโลเมตรขาแรงเพียบนะครับแล้วก็ห้ากิโลเมตรด้วยนะครับเป็นถ้วยพระราชทาน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะครับก็เป็นบรรยากาศที่กำลังจะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ สนุกมากๆแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปดูบรรยากาศการ วิ่งในครั้งนี้ด้วยนะครับ จะมันแค่ไหน ไปแล้วครับ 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 โอ้โห ตอนมาถึงตอนแรกก็เหมือนกับคนน้อยๆนะ พอวิ่ง <laughs> พอจะวิ่งปุ๊บคนเยอะขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ตอนนี้ ขาแรงเยอะเหมือนกันนะ ไปโน่นนะครับน่าจะเพจสามต้นๆเลยนะครับ สวัสดีครับพี่เต้ย วันนี้เราอยู่กับ pacer หกสิบนาทีนะครับเย้ หมอใบตองนะครับพี่อันครับ
อันครับผมครับ
พี่อันแล้วก็พี่ดังนะครับ
ดังครับ
วันนี้ pace อะไรครับ
pace อยู่ห้าจุดสี่สองครับหนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมงนะครับ
ระยะสิบจุดห้า
มันเป็น สิบจุดห้า นะก็เลยต้องเผื่อหน่อยนะเร็วหน่อยนึงนะครับวันนี้
กว่าจะมุดออกมาได้
<laughs> เมื่อกี้ก็ แน่นนิดนึงนะ ตอนนี้ก็เลยต้องไล่หน่อยนะครับ ที่กิโลเมตรที่สองนะครับระยะ สิบจุดห้า เนี่ยก็กำลังทยอยทยอยไปนะแต่ว่า ผมอะยืนรอ ระยะห้ากิโลเมตรหัวแถวอยู่นะครับว่าจะเป็นใครนะ บรรยากาศแบบว่า
แรกครับตอนนี้
เป็นการวิ่งที่ จัดในวันสงกรานต์นะครับวันนี้ก็
โอ้โหคนเยอะเหมือนกันนะ
มีความคาดหวังกันว่าจะโดนสาดน้ำกันหรือเปล่า อาจจะเปียกได้นะวันนี้ เอาละครับหัวแถวห้าโลครับ เป็นใครกันบ้างนะดูโอ้โห ห้าโลใช่ไหมครับ ตามเลยครับตามเลยครับยังทันอยู่ครับตอนนี้ห้าโลอยู่ที่สองโลแล้วนะครับจะถึงจุดกลับตัวด้านหน้านะฮะ ตรงไปก่อนนะตรงไปก่อนนะครับ ไปครับไปครับ ยังครับต้องมีต้องมีจุด ต้องมีจุด checkpoint นะครับ ห้าโลครับ ตามครับตามครับ ไปบอมไป เฮ้ยมีปอนไหม เฮ้ยครับ โอ้เดี๋ยวมาดูนะว่าใครอยู่ในชุดไดโนเสาร์นะครับ ไปครับห้าโลใช่ไหมพี่ ใกล้จะจบแล้วครับ ห้าโลใกล้จะจบแล้วครับเอ้า เงินเดือนแล้ว เจ้าถิ่น เดินวิ่งงานเดินวิ่งถูกต้องถูกต้อง โอ้โหนี่ครับผู้นำห้าโลของเราวันนี้นะครับ อ๋อนั่นเหรอ นั่นเด็กผู้หญิงเหรอ
เอานึกว่าผู้ชาย
ใช่ปะคนนั้นเหรอ เราตามไปดู เราตามไปดูน้องคนนี้ก่อนนะครับโหเยอะมากครับไปไปไป นำอยู่นะ อ๋อหญิงครับ อ๋อหญิงห้าพันครับนิดเดียวนิดเดียว หลิวมาลากน้องหน่อยหลิว หลิวมาช่วยลากน้องหน่อยหลิว เร็วเร็วเร่งลากน้องหน่อยหลิว นี่อหญิงนะครับเนี่ย ตอนนี้น้อง วิ่งอยู่สี่สอง สี่จุดสองนะครับน้องหลิวไปลากแล้วครับ อันดับสองผู้หญิงตามมาติดๆครับ อันดับสามโอ้นึกว่าใครครับไม่เอา สวัสดีครับ โอ้ครับนิดเดียวนิดเดียวครับมาแบงค์ไป แบงค์เอายาวเล่นดิแบงค์ เร่งหน่อยจะจบแล้วไปหมุนไป เดี๋ยวนิดเดียวไปคุมไว้คุมไว้ คุมไว้คุมไว้ งานก็คือปิดถนนฝั่งนี้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ดีมากๆเลยนะครับ ทำให้เรา วิ่งกันได้ สนุกนะครับ อ่ะเจอพี่โจ๊กกันดิสวัสดีครับพี่โจ๊ก
สวัสดีครับ
วันนี้มาในตำแหน่งอะไรครับพี่โจ๊ก
มาในตำแหน่งเป็นคนขานระยะมินิครับ
โอ้เป็นคนขาระยะมินินะครับ
มินิครับ
ตอนนี้มินิยังไม่มา
ใช่ครับยังไม่มาครับ
คิดว่าพี่โจ๊กคิดว่าใครจะมาระหว่าง พี่จรูนหรือว่าสดใสครับ
น่าจะสดใส
ตอนนี้นะครับสิบกิโลเมตรมาถึงแล้วนะครับถ้วยพระราชทานนะครับชิงถ้วยพระราชทานถ้วยเดียวนะครับมีถ้วยเดียวนะครับถ้วยพระราชทานสำหรับ สิบจุดห้า ของผู้ชายนะครับเป็นสดใสนะครับสดใสนะครับจากทหารจิวรันเนอร์นะครับแล้วก็ใส่เสื้อเสื้อเพนมาด้วยเลยนะครับวันนี้ โอ้โหครับเป็นไงครับพี่จรูนห่างเหมือนกันนะ โอเคครับจะมีทีเด็ดอะไรไหมครับ โอ้โหสุดยอดครับสดใสไปครับ นำมาขาดห่างเลยครับ พี่จรูนตามมาเลยครับ พี่จรูนนิดเดียวครับพี่จรูน สีแดงครับ สดใสครับโอ้โหมา ของจริงครับวันนี้ โอ้ยินดีด้วยครับโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะมาเอาครับโอ้พี่จรูนสุดยอดครับพี่สุดยอดครับ สุดยอดครับพี่จรูนสุดยอดครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมากครับ สามจุดสองนะ
สามสองแปดครับ
สามสองแปดนะครับวันนี้เดี๋ยวมาคุยกันนะอามีนอามีนอามีน
ครับ
นิดเดียวอามีน พี่แจ็คก็มาครับวันนี้ นิดเดียวครับพี่แจ็ค เรารอคนนี้อยู่นะครับ โอ้หญิงครับมนเทียนพาวี่ครับมาแล้วครับ โอ้โหส่งดีมากครับยังดีครับเวลายังดีอยู่เลยครับ ขวาเลยขวาเลย ผมแดงผมแดง ผมเขียวผมเขียว ผมสีเขียว โอ้โห เยี่ยมมากอะ เฮ้ยได้ด้วยด้วยครับ
สามอีกต่างหาก
ได้ด้วยด้วยนะครับโอ้โห
ดูป้ายด้วยนะ
ไดโนเสาร์โอ้ไดโนเสาร์แรงจริงครับเวลาเท่าไหร่ไดโนเสาร์วันนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่อ่ะไม่ได้ดูนาฬิกาเลย
เพจห้าห้าสามยี่แปดนาทีนะครับโอ้ เยี่ยมมากๆครับไดโนเสาร์วันนี้สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับแนะนำตัวก่อน
ครับ ครับผมสดใสดวงแก้วครับมาจาก
สดใสดวงแก้วจากทีม
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษนะครับแต่วันนี้ใส่เสื้ออะไรมาดูสิ
เสือเสือแผ่นครับ
โสเสื้อเสือเพชรมานะครับวันนี้และอีกท่านหนึ่งครับ
ครับผมอภิเดชภูลาภครับ
อภิเดชภูลาภนะครับมาจาก
ครับ อุบลครับ
อุบลที่หมูบิน
ครับ
นะครับโอ้เป็นไงบ้างวันนี้ได้อันดับที่
ที่หนึ่งสิบกิโลครับ
สิบกิโลมันระยะประมาณเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่
ของผมได้สิบจุดสองครับ
สิบจุดสองนะครับแล้วก็
อ่าระยะห้าครับ
ห้าห้าโล
แต่แต่ในนาฬิกาสี่จุดเจ็ดครับ
สี่จุดเจ็ด
ครับ
จบที่เวลาเท่าไหร่ครับ
อ่าสิบหกสี่สี่ครับ
สี่หกสี่สี่เพจอะไร
สามสามหนึ่งครับ
สามสามหนึ่ง โอ้วันนี้นี่ไม่ได้มางานอำเภอเล่นๆนะครับเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เร็วค่อนข้างเร็วเลยนะครับสดใสจบที่เวลาเท่าไหร่วันนี้ครับ
อ่าสามสิบห้าสองสี่ประมาณเพจสามสองแปดครับ
เพราะระยะมันเกินนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่าสิบโลเป๊ะนี่ต่ำกว่าสามสิบห้านะครับวันนี้ถือว่าเต็มที่ไหมวันนี้ได้ได้หัวเต็มที่ไหม
ก็เต็มที่ครับ
ยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ยินดีด้วยนะครับวันนี้คนนี้อีกแล้วนะครับมนเทียนฟาวี่นะครับผมเวลาเป็นไงบ้างวันนี้
สี่สิบค่ะ
สี่สิบพอดีนะครับเป็นถ้วยพระราชทานนะวันนี้ล่าสุดเห็นว่าไปที่งานที่แก่งสะพือด้วยได้อันดับที่เท่าไหร่ครับ
โอเวอร์ออกเหมือนเดิม
โอ้เหมือนเดิมโอ้ช่วงนี้
ร้อนมาก
ช่วงนี้ช่วงนี้เก็บเก็บเยอะเลยนะความรู้สึกเป็นไงบ้างที่วิ่งวันนี้
สนุกมากเลยค่ะแต่ก็กดดันเหมือนกันเพราะว่า
อืมอยากได้
พระราชทานค่ะ
อยากได้ถ้วยพระราชทานใช่ไหมครับ
เด็กหญิงจารุนิพา กมุชาติครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะน้องสตาร์ทเร็วมากนะครับ
เยี่ยมครับรับเลยรับด้วยรับด้วยรับด้วยด้วยรับด้วยด้วย ดีครับ
ยอดเลยนะฮะ
อายุสิบขวบครับเดินทางมาจากปทุมธานีครับเพื่องานนี้
ชื่อน้องอะไรครับ
พอใจค่ะ
น้องพอใจชื่อจริงชื่อ
จารุนิภากับมุทิชา
อ๋อมาจากที่ไหนครับ
ปทุมธานี
มาจากปทุมธานีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบถึง
สิบขวบนะวันนี้ได้โออระยะห้ากิโลเมตรเป็นไงบ้างถ้วยพระราชทานด้วยนะครับวันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ความรู้สึก
อันดับหนึ่งครับ
ภูมิใจ
ภูมิใจใช่ไหมเราวิ่งมาเมื่อกี้เพจเท่าไหร่ได้ดูนาฬิกาไหมเวลาเท่าไหร่
พงแสงสีครับสังกัดลูกอ่อน
สี่สองหกนะครับซ้อมซ้อมกับใครเหรอครับอยู่ที่
ซ้อมกับพ่อ
ซ้อมกับพ่อนะครับ
ครับชื่อปริญญาสวนโสภาครับชื่อเล่นชื่อก๊อฟครับ
ก๊อฟ
ครับผม
วันนี้มาจาก อาร์ เอช เค นะ อาร์ เอช เค นะครับก็คือ run สนามโคราช
ได้อันดับหนึ่งรุ่นอายุ
โอ้โหมาหากินไกลแล้วเนี่ยมาหากินไกลแล้วเนี่ยเป็นไงบรรยากาศเยี่ยมน่าเจริญโอเคไหม
โอเคครับอากาศดีครับพี่สนุกครับวันนี้การจัดงานโอเคเลยครับดีเลยครับมาตรฐานครับ
ขอบคุณมากครับ
เก้าหนึ่งห้าครับผม
เพชรอะไรครับ
สี่ศูนย์สามครับ
โอ้ยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห นี่พี่จรูนนะครับ
ครับ
จรูนศักดิ์วังล้อมกลางออกช่องเราบ่อยๆนะ
ครับบรรยากาศก็ดีนะก็ดีเป็นที่บ้านตัวเองด้วยการจัดงานก็เยี่ยมครับเพราะทีมงานนี้เขาโอเคอยู่แล้ว
ครับ วันนี้พี่จรูนจบที่อันดับอสองนะครับแต่ว่าก็ถือว่าสูสีมากเลยนะเมื่อกี้สูสีมากเลยเกมเป็นยังไงวันนี้แบบ
วันนี้ก็วิ่งไล่ตามน้องไปเรื่อยๆครับตามน้องสดใสไปเรื่อยๆเสร็จแล้วตอนแรกว่าจะแซงแล้วกลัวแซงไม่ขาดแล้วจะจะเจอน้องเขาไล่
ครับ
นะครับเพราะว่าประสบการณ์คือเมื่อเสาร์วันที่สิบสองวิ่งกันที่แก่งสะพือมาเรียบร้อยก็แซงน้องแต่โลหกแล้วเราก็มาหมดตอนเกือบเข้าเส้นชัย
ก็คือไปเจอกันมาแล้วที่แก่งสะพือได้
แต่วันนั้นมันร้อนอากาศร้อนมากวิ่งตอนเย็น
ก็ถือว่าเป็นนักวิ่งดาวรุ่งคนหนึ่งที่น่าจับตามองนะน่าจับตามองนะครับ
เขาอายุน้อยกว่าเราด้วยแหละ
ใช่ใช่ห่างกันเยอะห่างกันเยอะกำลังสดนะครับเพจอะไรพี่จรูนวันนี้วิ่งตามตาม
เพจสามได้สามสามสองครับ
สามสามสอง
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับพี่จรูนวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้ว
ไม่มีใครรู้หรอกว่าผมเป็นใคร
ไม่รู้ได้ไงว่าเดี๋ยวถ่ายอยู่
และอันดับที่สามครับคุณประกรณ์ชวริตครับ โอ ที ซี ครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกรายการเลยนะครับ
ไดโนเสาร์ครับ อ่ะเชิญพิธีกรกิตติมศักดิ์ครับ รางวัลแฟนซี
เอาลมมันจะหมดแล้ว
ลมมันแป๊บ
ถ่ายภาพก่อนครับ
เออ นะครับ
กลุ่มสุดท้ายนะครับสร้างสีสันนะครับในการวิ่ง เดินวิ่งมินิ